สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา ร่วมนำเสนอรายการ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ สหรัฐส่งกำลังป้องกันตนเองทางอากาศไปให้กับอิสราเอล ยูเครนกล่าวหารัสเซียสังหารเชลยศึกในแคว้นเคิร์สก์ร้องทั่วโลกตอบโต้ อาเซียนกระตุ้นข้อตกลงทะเลจีนใต้และยุติความรุนแรงในเมียนมา สร้างความฮือฮานะครับเมื่อบริษัท SpaceX ใช้แขนกลจับชิ้นส่วนจรวดขณะลงจอดได้สำเร็จ ในส่วนเสริมข่าววันนี้ครับมีรายงานวิเคราะห์สหรัฐได้อะไรจากการปรับท่าทีปล่อยอิสราเอลบุกเลบานอนไปก่อน และส่งท้ายวันนี้ครับสีสันเทศกาลไทยบนชายหาดที่ซานตามอนิการัฐแคลิฟอร์เนีย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับคุณเยี่ยมยุทธครับ
ครับ
เรามีความคืบหน้าในเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางมาเสนอกันข่าวแรกวันนี้
ครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนทากอนประกาศในวันอาทิตย์ว่าจะจัดส่งอุปกรณ์และทหารสำหรับระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศไปให้แก่อิสราเอลเพื่อรับมือการโจมตีของอิหร่านแม้ว่าทางการอิหร่านได้เตือนแล้วว่าสหรัฐอย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ พลตรีแพทไรเดอร์โฆษกเพนทากอนแถลงในวันอาทิตย์ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลอยออสตินได้อนุมัติการจัดส่งกองกำลังประจำระบบป้องกันตนเองทางอากาศที่มีชื่อย่อว่าทาร์ไปยังอิสราเอลตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดน พลตรีไรเดอร์กล่าวว่าระบบนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพของอิสราเอลในการป้องกันทางอากาศจากการโจมตีของอิหร่านดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนและเดือนตุลาคม ไรเดอร์กล่าวว่าท่าทีนี้เน้นย้ำถึงพันธะผูกพันอันหนักแน่นของสหรัฐในการป้องกันอิสราเอลและปกป้องชาวอเมริกันในอิสราเอลจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่าน ทางอิหร่านมีคำเตือนทางสื่อสังคมออนไลน์ X นะครับให้สหรัฐหลีกเลี่ยงการมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งครั้งนี้ คาดว่าขณะนี้อิสราเอลกำลังวางแผนตอบโต้การโจมตีของอิหร่านเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม เมื่อกองทัพอิหร่านยิงขีปนาวุธราว 200 ลูกใส่อิสราเอล แต่ถูกสกัดไว้โดยระบบป้องกันตนเองทางอากาศของรัฐบาลกรุงเทลอาวีฟ ทั้งนี้ยังไม่ชัดเจนว่ากองกำลังท้าที่สหรัฐจะส่งให้อิสราเอลนี้จะมาจากที่ใด โดยสหรัฐมีกองกำลังท้าประจำการในตะวันออกกลาง1กองร้อย หลังเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว รายงานของสำนักวิจัยรัฐสภาสหรัฐระบุว่าปัจจุบันกองทัพบกสหรัฐมีกองกำลังท้าทั้งหมด 7 กองร้อย โดยแต่ละกองร้อยประกอบด้วยรถบรรทุกเครื่องยิงจรวด 6 คัน เครื่องยิงสกัด 48 ชุด อุปกรณ์สื่อสารและเรดาร์ต่างๆ และมีทหารประจำการกองร้อยละ 95 คนทั้งนี้ระบบดังกล่าวนะครับพัฒนามาจากระบบป้องกันตนเองทางอากาศ Patriot โดยสามารถปฏิบัติการได้ในรัศมีที่กว้างกว่า และโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปได้ราว 150-200 กิโลเมตรครับคุณทรงพจน์
ครับจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับข้ามไปที่ยูเครนกันบ้างนะครับผู้ตรวจการสิทธิมนุษยชนของยูเครนเร่งเร้าให้ประชาคมนานาชาติใช้มาตรการตอบโต้ข้อกล่าวหาที่ว่ามีเชลยสงครามชาวยูเครนจำนวนมากถูกสังหารในแคว้นเคิร์สก์ของรัสเซียนะครับซึ่งกองทัพยูเครนใช้ปฏิบัติการรุกคืบทางทหารที่แคว้นแห่งนี้เมื่อเดือนสิงหาคม เว็บไซต์วิเคราะห์ทางการทหารของยูเครน Deep State ซึ่งใกล้ชิดกับกระทรวงกลาโหมยูเครนระบุในวันอาทิตย์ว่าเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาทหารรัสเซียได้ยิงสังหารชาวยูเครน 9 คน ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้บังคับโดรนและเจ้าหน้าที่รับจ้างของยูเครนหลังจากที่พวกเขายอมจำนนแล้วนะครับ ดมิโทร ลูบิเนตส์ระบุทางสื่อเทเลแกรมว่าตนได้ส่งหนังสือไปยังสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดสากลเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้โดยเรียกเหตุการณ์
589 civilians killed
นี้ว่าเป็นการก่ออาชญากรรมอีกครั้งหนึ่งโดยทหารรัสเซีย
and 2,685 injured. There was
เมื่อต้นเดือนนี้นะครับสำนักงานอัยการของยูเครนรายงานว่าทหารรัสเซียได้สังหารทหารยูเครนที่จับ ตัวเอาไว้แล้ว
A key finding of the report, as Liz mentioned,
16 คน ในเขตปกครองดอนเนสก์ของยูเครน
is that Russian authorities have subjected
ที่รัสเซียครอบครองอยู่
Ukrainian prisoners
อย่างไรก็ตามยังไม่มีความเห็นจากทาง
to widespread systematic torture.
รัสเซียในเรื่องนี้แต่อย่างใด ขณะ เดียวกันกองทัพอากาศยูเครน
Interviewed 174
รายงานในวันอาทิตย์ว่าระบบ
Ukrainian prisoners of war missing
ป้องกันการโจมตีทางอากาศสามารถยิงโด รนตก
since March of
31 ลำจาก 68 ลำที่รัสเซียส่งเข้าไปโจมตียูเครนเมื่อคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์ในพื้นที่กรุงเคียฟเมืองโพตาวาเมืองเชอร์นิฮิฟเมืองซูมีและเมืองเซอร์คาซี นอกจากนี้นะครับมีรายงานว่าขีปนาวุธของรัสเซียได้โจมตีใส่หลายเมืองรวมทั้งโอเดสซาและโพตาวาขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่าโดรน 13 ลำของยูเครนโจมตีใส่แคว้นโบโกรอดแคว้นเคิร์สก์และแคว้นบรีแยนส์ซึ่งอยู่ติดพรมแดนยูเครนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวในวันอาทิตย์ว่ารัสเซียได้ใช้ระเบิดทางอากาศราว 900 ลูก ขีปนาวุธกว่า 40 ลูก และโดรน 400 ลำ โจมตีใส่ยูเครนในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้นำยูเครนยังเรียกร้องให้พันธมิตรของยูเครนเร่งจัดหาความช่วยเหลือที่จำเป็นสำหรับระบบป้องกันตนเองทางอากาศตลอดจนอาวุธที่สามารถโจมตีระยะไกลเพื่อทำลายเป้าหมายในรัสเซียด้วยนะครับ กลับมาที่ตะวันออกกลางนะครับคราวนี้เป็นเรื่องราวของบทบาทและท่าทีของสหรัฐที่มีต่อความขัดแย้งในตะวันออกกลางซึ่งเป็นหนึ่งที่ในสิ่งที่ถูกจับตามองมาเสมอรวมทั้งการส่งระบบป้องกันขีปนาวุธทางอากาศ เมื่อเรารายงานไปเมื่อสักครู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอิสราเอลและฮามาสขยายวงไปที่กลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอนและสหรัฐก็สะท้อนท่าทีที่เปลี่ยนไปในความขัดแย้งระลอกใหม่นี้ คุณเยี่ยมยุทธนะครับมีรายงานเรื่องนี้จากรอยเตอร์สมาเสนอครับ
ครับหลังจากที่สหรัฐใช้เวลาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผลักดันให้เกิดการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลาในที่สุดรัฐบาลวอชิงตันก็เปลี่ยนท่าทีนะครับเป็นการปล่อยให้ความขัดแย้งนั้นดำเนินไปก่อนครับคุณทรงพจน์
ครับ
เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วสหรัฐและฝรั่งเศสเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิง 21 วันเพื่อชะลอการรุกรานของอิสราเอลเข้าไปในเลบานอนแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จหลังกองทัพเทลอาวีฟสังหารฮัสซาน นัสรัลลาซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเฮสบอลลาได้ในปลายเดือนกันยายนและตามมาด้วยการบุกภาคพื้นดินและการโจมตีทางอากาศที่ฆ่าสมาชิกระดับนำของกลุ่มดังกล่าวอีกหลายคนครับ คู่ขนานไปกับความขัดแย้งที่ดำเนินไปเรื่อยๆรัฐบาลสหรัฐก็หยุดเรียกร้องให้มีการ หยุดยิงท่าทีนี้สะท้อนมาจากการแถลงข่าวของแมทธิวมิลเลอร์ครับซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ระบุว่าเราสนับสนุนให้อิสราเอลเดินหน้าการรุกรานเหล่านี้เพื่อลดทอนโครงสร้างพื้นฐานของเฮสบอลลาเพื่อให้พวกเราสามารถบรรลุข้อสรุปในทางการทูตได้ในท้ายที่สุดครับ
ก็น่าสนใจนะครับท่าทีที่เปลี่ยนไปของรัฐบาลสหรัฐในประเด็นของอิสราเอลที่บุกเลบานอนนักวิเคราะห์มีท่าทีมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับการโจมตีเลบานอนของอิสราเอลเนี่ยเป็นประโยชน์กับสหรัฐอย่างน้อย2ด้านครับคุณทรงพจน์
ครับ
ประการแรกคือการลดทอนกำลังของกลุ่มเฮสบอลลาซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ทรงอำนาจที่สุดที่อิหร่านให้การสนับสนุนประการที่2คือการลดอิทธิพลของอิหร่านในภูมิภาคไปด้วยนะครับซึ่งก็จะลดระดับภัยคุกคามทั้งต่ออิสราเอลและกองทัพสหรัฐในพื้นที่เป็นเงาตามตัวครับแต่ว่าการที่สหรัฐสนับสนุนการโจมตีของอิสราเอลนี่ก็มีความเสี่ยงเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
ในประเด็นนี้จอห์นอัลเทอร์แมนที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐมองว่ากรุงวอชิงตันต้องพินิจพิจารณาถึงสมดุลระหว่างการทอนกำลังของกลุ่มเฮสบอลลากับความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสุญญากาศในเลบานอนหรือกระตุ้นให้สงครามนั้นลุกลามออกไปในระดับภูมิภาคครับ
ครับ
ด้านแอรอนเดวิดมิลเลอร์อดีตเจ้าหน้าที่ด้านการเจรจาในตะวันออกกลางของสหรัฐกล่าวว่ารัฐบาลของโจไบเดนนั้นมองแล้วว่าคาดหวังกับการเรียกร้องให้อิสราเอลยับยั้งชั่งใจได้น้อยครับแต่ก็มองเห็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นหากอิสราเอลเดินหน้าบุกเลบานอน มิลเลอร์กล่าวว่าสหรัฐพยายามจะหาโอกาสในภาวะจำยอมเช่นนี้ครับในขณะเดียวกันก็เก็บแต้มต่อเอาไว้เพื่อใช้ในการห้ามปรามอิสราเอลไม่ให้ตอบโต้อิหร่านกรณีที่ระดมยิงจรวดใส่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ สำหรับความเคลื่อนไหวในตอนนี้แหล่งข่าวจากยุโรปที่มีข้อมูลกล่าวกับรอยเตอร์ครับว่ายังคงไม่มีการเจรจาหยุดยิงที่มีนัยสำคัญและอิสราเอลอาจจะเดินหน้าปฏิบัติการในเลบานอนเป็นหลักหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือนโดยเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ2รายก็บอกกับรอยเตอร์ว่ากรอบเวลานี้ก็ถูกมองไปในทางเดียวกันเหมือนกันครับ เจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวในช่วงสัปดาห์นี้ว่าจะผลักดันให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั้นมีมติจัดส่งกองกำลังพิทักษ์สันติภาพของสหประชาชาติหรือว่ายูนิฟิลไปประจำการที่ชายแดนภาคใต้ของเลบานอนเพื่อช่วยเหลือกองทัพเลบานอนในการสร้างเขตปลอดอาวุธของคู่ขัดแย้งในจุดแดนต่อแดนกับอิสราเอลแต่อย่างไรก็ตามครับยังคงมีข้อกังวลหลายประการภายใต้สถานการณ์ที่ดำเนินอยู่เช่นความเสี่ยงที่อิสราเอลนั้นจะตอบโต้อิหร่านในกรณีของการโจมตีมาด้วยขีปนาวุธที่มีการรายงานในเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
รวมถึงการลุกลามของสงครามที่อาจดึงสหรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นไปจนถึงความหวาดกลัวที่เลบานอนนั้นจะเผชิญกับการทำลายล้างอย่างที่อิสราเอลทำกับฉนวนกาซา โดยในประเด็นเรื่องของชะตากรรมของอิสราเอลกับฉนวนกาซานั้น เจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงวอชิงตันได้เตือนอิสราเอลอย่างเปิดเผยครับว่าการรุกรานเลบานอนนั้นไม่ควรดำเนินไปในลักษณะเดียวกันกับที่เคยทำในฉนวนกาซาครับ
ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับท่าทีที่เปลี่ยนไปจากการที่พยายามให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงในกาซาแต่กับเลบานอนก็ยังดูเหมือนยังไม่ออกมาผลักดันในเรื่องนี้นะครับก็ต้องติดตามดูกันต่อไปสำหรับท่าทีของรัฐบาลอเมริกันสำหรับ สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับเข้าไปอ่านรายงานต่างๆของเราได้ทางเว็บไซต์ voathai.com รวมทั้งวิดีโอรายงานพิเศษต่างๆนะครับนอกจากนี้ติดตามเราได้ทางสื่อสังคมออนไลน์ X Facebook Instagram แล้วก็อย่าลืม Subscribe เราทาง YouTube ด้วยครับ กลับมาทางเอเชียบ้างนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ไปกันที่ประเทศลาวนะครับมีการประชุมกลุ่มประเทศสมาชิกประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับ ซึ่งที่ประชุมนะครับในวันอาทิตย์ก็เรียกร้องให้เกิดความตกลงในเรื่องของระเบียบปฏิบัติว่าด้วยทะเลจีนใต้ซึ่งอ้างอิงตามกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งเร่งเร้าให้เกิดการยุติการต่อสู้ในเมียนมานะครับให้เกิดการเจรจาสันติภาพระหว่างทั้งสองฝ่าย
การประชุมอาเซียน ใกล้ ตั้ง การ ที่
แถลงการของประธานอาเซียนสะท้อนถึงความตกลงจากที่ประชุมอาเซียนปีนี้ซึ่งสิ้นสุดลงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ก็ใน และ
หลายประเทศส่งผู้แทนเข้าร่วมสังเกตการรวมทั้งสหรัฐ
สืบต่อ
รัสเซียจีน
ส่วน
ญี่ปุ่นอินเดียและเกาหลีใต้
การสร้างประชาคมอาเซียน
การเผชิญหน้าในทะเลจีนใต้เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับเพิ่มความเสี่ยงต่อการยกระดับความขัดแย้งที่อาจขยายไปถึงสหรัฐเพราะว่าสหรัฐมีสนธิสัญญาผูกมัดในการช่วยเหลือและปกป้องฟิลิปปินส์จากการโจมตีของศัตรูนะครับ แถลงการของอาเซียนเรียกร้องให้เกิดมาตรการสร้างความเชื่อมั่นที่สามารถนำไปสู่การลดความตึงเครียดและความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุความเข้าใจผิดและการคาดคำนวณพลาดในประเด็นทะเลจีนใต้นอกจากนี้ยังระบุถึงแนวโน้มด้านบวกในการเจรจาเรื่องระเบียบปฏิบัติทางทะเลที่อาจนำไปสู่การระงับข้อพิพาทเรื่องนี้ด้วย จีนและอาเซียนตกลงกันเมื่อปี 2002 นะครับว่าจะจัดทำระเบียบปฏิบัติว่าด้วยทะเลจีนใต้แต่กระบวนการจัดทำอย่างเป็นทางการนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจนกระทั่งปี 2017 สำหรับในประเด็นความขัดแย้งในเมียนมานะครับที่ประชุมอาเซียนขอให้มีการยุติความรุนแรงในทันทีและจัดสร้างสภาพแวดล้อมที่นำไปสู่การจัดหาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการเจรจาที่ครอบคลุมระหว่างกลุ่มต่างๆในเมียนมานำโดยเมียนมาและเป็นของชาวเมียนมาเองปัจจุบันคาดว่ามีชาวเมียนมาราว 18 ล้าน6แสนคนที่ต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนนะครับ เวลานี้สงครามกลางเมืองระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังแข็งข้อต่อต้านถือเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับสมาชิกอาเซียนมากที่สุดนะครับหลังจากที่รัฐบาลทหารเมียนมาไม่เดินหน้าตามฉันทามติ 5 ข้อตามที่อาเซียนได้ตกลงไว้โดยที่ประชุมอาเซียนยินดีที่ไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการกับรัฐบาลทหารเมียนมาโดยมีประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆได้รับเชิญให้เข้าร่วมในช่วงปลายปีนี้นะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองต่อไปนะครับว่าจะนำไปสู่พัฒนาการในทางปฏิบัติอย่างไรในอนาคตสำหรับกรอบความร่วมมืออาเซียนและบทบาทของไทยนะครับ
ครับ
แต่ในระหว่างนี้นะครับความขัดแย้งก็ยังดำเนินไปอยู่บนพื้นที่ทะเลจีนใต้ครับโดยไต้หวันรายงานในวันอาทิตย์ว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงของจีนนั้นได้แล่นผ่านน่านน้ำทางใต้ของไต้หวันขณะเดียวกันที่กองทัพจีนก็เผยแพร่วิดีโอที่มีข้อความว่าเตรียมพร้อมทำสงครามท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายครับ กระทรวงกลาโหมไต้หวันมีแถลงการว่ากองเรือของจีนที่นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินเหลี่ยวหนิงได้รุกล้ำน่านน้ำของไต้หวันใกล้กับช่องแคบบาชิซึ่งเชื่อมต่อทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรแปซิฟิกและถือเป็นพรมแดนทางทะเลระหว่างไต้หวันกับฟิลิปปินส์ ไต้หวันระบุว่าทางกองทัพไต้หวันกำลังจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้อย่างเหมาะสมหากเกิดอะไรขึ้นและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีไต้หวันไล่ชิงเต๋อกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันชาติไต้หวันยืนยันว่าจีนแผ่นดินใหญ่ไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนของไต้หวันแต่ทางการไต้หวันยินดีที่จะทำงานร่วมกับกรุงปักกิ่งเพื่อรับมือความท้าทายต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกอย่างไรก็ตามครับคำกล่าวของผู้นำไต้หวันสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลจีนขณะที่สื่อทางการของจีนก็ได้ประณามคำกล่าว ของผู้นำไต้หวันนะครับว่ามีเนื้อหาเผชิญหน้าและเป็นอันตราย แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในไต้หวันเชื่อว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อาจนำไปสู่การซ้อมรบครั้งใหม่ของกองทัพจีน เช่นเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคม ซึ่งทางการจีนระบุว่าเป็นการตอบโต้คำกล่าวของประธานาธิบดีไล่ในตอนนั้น ขณะเดียวกันในวันอาทิตย์กองบัญชาการแนวรบฝั่งตะวันออกของกองทัพประชาชนจีน ซึ่งดูแลพื้นที่รอบไต้หวันด้วยนั้นได้เผยแพร่วิดีโอทางสื่อสังคมออนไลน์ที่มีใจความว่าเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ ก่อนสงครามจะเริ่มขึ้น วิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นเครื่องบินไอพ่นและเรือรบของจีนที่กำลังปฏิบัติการร่วมกัน และมีการเคลื่อนย้ายเครื่องยิงจรวดขีปนาวุธเข้าประจำการ รวมทั้งยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบก โดยบางความเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนนั้น เรียกร้องให้จีนใช้กำลังยึดครองไต้หวันให้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีน และทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการรวมชาติทั้งนี้ที่ผ่านมาจีนไม่เคยบอกปัดทางเลือกในการใช้กำลังทางทหารควบรวมไต้หวันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจีน และเมื่อวันเสาร์กระทรวงพาณิชย์ของจีนก็ขู่ว่าอาจจะใช้มาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อไต้หวันเพิ่มเติมครับคุณทรงพจน์
ครับผมนะก็มีประเด็นร้อนหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ครับ
ในทั้งตะวันออกกลางทั้งยูเครนแล้วก็ในแถวแถวเอเชียนี่เองนะครับ ไปกันต่อเป็นรายงานทางด้านเทคโนโลยีบ้างนะครับบริษัท
ครับ
SpaceX นะครับของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์เราก็ได้ยินชื่อกันมาบ่อยแล้วนะครับล่าสุดนะครับประสบความสำเร็จในการทดสอบส่งจรวดขนาดใหญ่ Starship แล้วก็สามารถใช้แขนกลเนี่ยนะฮะจับส่วนท่อนล่างของจรวดที่ตกลงมาเอาไว้ได้นะครับถือว่าเป็น วิดีโอชิ้นนี้เนี่ยฮะใครอยากจะเห็นว่าทำได้อย่างไรนะครับเข้ามาดูได้สตรีมมิ่งของเราทั้งทาง Facebook YouTube และเว็บไซต์นะครับ เป็นการส่งจรวดของ SpaceX ขึ้นไปจรวด Starship นะครับความสูงเกือบ 121 เมตรพุ่งออกจากฐานยิงทางภาคใต้ของรัฐเท็กซัสใกล้ชายแดนเม็กซิโกในวันอาทิตย์วนรอบอ่าวเม็กซิโกก่อนที่จะเดินทางข้ามโลกไปตกลงในมหาสมุทรอินเดียแต่ที่สร้างเสียงฮือฮามากที่สุดนะครับในการทดสอบครั้งนี้ก็คือ การที่ส่วนล่างของจรวดที่ตกลงมาหลังจากจรวดถูกปล่อยไปแล้วนะครับคุณเยียบยุทธ
ครับ
สามารถลอยกลับสู่แท่นยิงด้วยสำเร็จนะครับด้วยการมีการใช้แขนกลขนาดใหญ่ที่แท่นยิงเนี่ยจับเอาไว้ด้วยนี่ดูนะฮะลอยลงมาแล้วก็ กลับเข้าสู่แท่นยิงได้เองนะครับอันนี้ไม่ใช่ภาพย้อนหลังนะครับไม่ใช่ภาพ <laughs> เล่นย้อนหลังแต่ว่าเป็นการที่ตกลงมาใช่
อีกอะไร เอาลงมาจริงๆ ครับ
แล้วก็ กลับเข้าสู่แท่นยิงนะครับ <coughs> แขนกลที่จับจรวดเอาไว้นะครับมีชื่อเรียกนะครับชื่อว่า chopsticks หรือว่าตะเกียบนะฮะทำหน้าที่ยึดส่วนล่างของจรวดหรือ booster ซึ่งมีความสูง 71 เมตร เคทไทส์แห่งบริษัท SpaceX นะครับบอกว่านี่คือวันที่จะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในความก้าวหน้าด้านวิศวกรรม การนำส่วนล่างของจรวดกลับมาใช้ใหม่นี้นะครับไม่ใช่แค่จะเป็นกิมมิคให้คนฮือฮาเท่านั้นนะฮะแต่ว่าสามารถประหยัดเงินได้หลายล้านดอลลาร์นะครับคุณเยี่ยมยุทธแล้วก็ช่วยเร่งการพัฒนาการปล่อยจรวดของ SpaceX ได้อย่างมากเลยทีเดียว จรวด Starship เป็นจรวดขนาดใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยสร้างขึ้นนะครับเพื่อใช้กับเครื่องยนต์เชื้อเพลิงเมเทนในบูสเตอร์ องค์การอวกาศสหรัฐหรือ NASA นะครับมีโครงการส่งจรวด Starship ของ SpaceX พร้อมนักบินอวกาศไปลงบนดวงจันทร์ภายในทศวรรษนี้นะครับขณะที่บริษัท SpaceX เองก็ตั้งเป้าใช้จรวดขนาดใหญ่ลำนี้ในการขนส่งมนุษย์และสัมภาระต่างๆไปยังดวงจันทร์รวมทั้งดาวอังคารในอนาคตอีกด้วยนะครับโอ้โหนี่ก็ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างยิ่งเลยนะครับ ไปส่งท้ายกันวันนี้จะมีเรื่องส่งท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของชุมชนไทยในแคลิฟอร์เนียแต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะฮะเรามีอันดับภาพยนตร์ทำเงิน5อันดับมาให้ฟังกันก่อนนะครับ
ครับ
อันดับแรกภาพยนตร์สยองขวัญ Terrifier 3 นะครับเปิดตัวแรงรับเทศกาลปล่อยผีฮาโลวีนในสหรัฐแซงหนังดราม่าโจ๊กเกอร์ 2 นะครับยึดอันดับหนึ่งในตารางบ็อกซ์ออฟฟิศสุดสัปดาห์นี้ โดย Terrifier 3 นะครับเป็นหนังสยองขวัญต้นทุนต่ำเรื่องราวของฆาตกร Art the Clown ที่สวมชุดซานตาคลอสไล่ฆ่าคนในงานคริสต์มาสปาร์ตี้นะครับเก็บรายได้ในสัปดาห์แรก 18 ล้าน3แสนดอลลาร์อันดับ 2 หนังแอนิเมชันจากค่าย DreamWorks และ Universal The Wild Robot เก็บไปได้อีก 13 ล้าน5แสนดอลลาร์จากการเข้าฉาย 3 สัปดาห์แล้วนะครับ อันดับที่ 3 ตกลงมาจากอันดับที่ 1 นะครับเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆของหนังโจ๊กเกอร์ภาค 2 นะครับไม่อาจทนกระแสด้านลบจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ได้ร่วงลงมาจากบัลลังก์แชมป์สัปดาห์ที่แล้วเก็บไปได้อีกเพียง7ล้านดอลลาร์เท่านั้นในสัปดาห์ที่2นะครับทำท่าจะกลายเป็นหนังที่ล้มเหลวอีกเรื่องของปีนี้เมื่อเทียบกับทุนสร้าง200ล้านดอลลาร์ อันดับที่4 Beetlejuice Beetlejuice นะครับยังไม่ไปไหนกับหนังในชื่อไทยผีขี้จุ้ย2นะครับหนังผีจอมซนผลงานของทิมเบอร์ตันเก็บเงินไปอีก7ล้านดอลลาร์และอันดับ5 Piece by Piece หนังสารคดีอัตชีวประวัติของนักร้องดังฟาเรลวิลเลียมส์ที่ทำออกมาในรูปแบบของตัวต่อเลโก้เปิดตัวที่3ล้าน8แสนดอลลาร์ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ไปส่งท้ายอย่างที่บอกไว้นะครับเป็นเรื่องของการจัดงาน Thai Fest by the Beach นะครับโดยชาวชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียก็ร่วมเทศกาลไทยครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นที่ริมชายหาดซานตามอนิกานะครับถือว่าเป็นสีสันเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยบนชายหาดดังกล่าวนะครับซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของรัฐแคลิฟอร์เนียคุณสุภกิจภัทรธีรานนท์มีรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยยังคงเป็นแม่เหล็กเรียกสีสันและความสนใจจากผู้คนในอเมริกาอีกครั้ง ผ่านการสาธิตศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ในงานเทศกาลไทยริมชายหาดหรือ Thai Fest by the Beach งานรณรงค์ซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาวชุมชนไทยในแคลิฟอร์เนีย ยกขบวนมาร่วมกันสร้างสีสันบริเวณท่าเรือซานตาโมนิกาเพียร์สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของรัฐแคลิฟอร์เนีย ไม่ไกลจากนครลอสแอนเจลิส บัวขาวที่เดินทางมาเผยแพร่มวยไทยในอเมริกามาหลายครั้ง และมีโอกาสเดินทางไปทั่วโลกบอกกับ VOA ไทยว่า กระแสความชื่นชอบมวยไทยในต่างแดนกำลังไปในทิศทางที่ดี
ครับก็จริงๆแล้วก็ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเปลี่ยนเนื่องจาก นักกีฬาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เยาวชนที่เป็นเยาวชนรุ่นหลังนะครับตั้งแต่แบบเด็กๆผมประเมินแล้วว่ามันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นได้ชัดก็คือสิ่งที่เขาแบบไปเรียนที่ประเทศไทยเราด้วยนะครับก็ส่วนมากก็อาจจะมาจากฝั่งยุโรปทางอเมริกาไปครับผมก็ไปเรียนเยอะแล้วก็พอได้มาสัมผัสที่ เมือง ครับที่อเมริกาจริงๆแล้วก็มีนักเรียนที่เขาเข้ามาร่วมถือว่าเยอะมากครับ
Personally, just, I mean, I feel like it's a good thing to know, like just self-defense, right? It gives you that confidence boost
ริชาร์ด อัลคาลาชาว
to really, like,
อเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิ
be prepared.
ก
Like, especially in life, you gotta have those skills.
ที่ชื่นชอบและ มีใจรักในมวยไทย
And I think Muay Thai is not just the fighting, but
บอกกับ VOA ไทยว่า เขาเดินทางมาที่งาน Thai Fest by the Beach เพื่อมารับชมบัวขาวขึ้นเวทีโดยเฉพาะ และมองว่าการเรียนมวยไทยมีประโยชน์ และได้ความรู้ในการป้องกันตัวติดตัวไว้ อีกทั้งยังช่วยให้จิตใจสงบ เทศกาลไทยที่ยกสีสันเมืองไทยมาไว้บนชายหาดซานตาโมนิกาดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษในช่วงปลายฤดูร้อนของอเมริกา และสร้างความประทับใจให้หลายคนโดยการแสดงบนเวที และอาหารไทยนานาชนิด
This is my first Thai festival. It was great. The music is good. The food is great.
จูลี่ สตีเฟน ชาวเมืองซานตาโมนิกาบอกว่า ประสบการณ์ในเทศกาลไทยครั้งแรกของเธอน่าประทับใจมาก เธอสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศและเสียงดนตรี รวมทั้งการได้ใช้เวลาดีๆเหล่านี้กับเพื่อนๆ
The United States prides itself on having people from all over the world in the melting pot. And the Thai people here, especially in Los Angeles, are an integral part
เช่นเดียว กับเดฟชาว
of what makes America great.
ลอสแอนเจลิสบอก ว่า
So, I'm happy to be part of this.
ความหลาก หลายทางวัฒนธรรม
I'm happy that we continue to welcome people from all over the world
และเชื้อชาติของอเมริกา รวมทั้งผู้คนในวัฒนธรรมไทย
and share a little bit of our greatness of our country
คือส่วนเติมเต็มให้ อเมริกาสมบูรณ์และยอดเยี่ยม
with those that also want to enjoy it.
เขามีความสุขที่ได้มาร่วมงาน และเป็นส่วนหนึ่งของงานดีๆที่เกิดขึ้น แวนด้าอัศภาหุเจ้าของร้านอาหารอายราไทยและพลอยนิธิพันวงศ์อดีตพิธีกรและคนที่เคยเข้าร่วมงานเทศกาลไทยในลอสแอนเจลิสมาหลายสิบปีมองว่าการโชว์อัตลักษณ์ความเป็นไทยแบบนี้ คือโอกาสดีที่จะกลายเป็นเทศกาลที่กระจายไปทั่วโลกได้
งาน festival pop up ที่ทั่วโลกใช่ไหมคะ ก็คิดว่า like เจ๋งนะคะ เราได้ไปทุกที่ใช่ไหมคะแล้วก็มีแล้วเมืองไทยจะเป็น next festival capital of Asia, so I think that's going to be so much fun.
ที่ยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็อยากจะเห็นก็คือในเรื่องของคนที่เป็นคนไทยอเมริกันที่มีความโด่งดังในอเมริกา คืออันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเราไม่เคยเชิญเขาหรือว่ามันยากที่จะเข้าถึงเขา อันนี้ก็อยากจะเห็นครับคนสองคนคริสซี่ทีเกนหรือคนหลาย ๆ คนนะคะที่เขามีความสัมพันธ์กับความในเรื่องของเชื้อสายความเป็นไทยอะค่ะ
ด้านแมรี่เจน ปุญญนุตตะแก้ว เยาวชนไทยอเมริกัน รู้สึกภาคภูมิใจที่เธอได้มีโอกาสโชว์วัฒนธรรมไทยที่เธอซึมซับมาตั้งแต่เด็ก ผ่านสู่สายตาของชาวไทยและอเมริกันที่มาเที่ยวงาน
ก็วันนี้นะคะหนูดีใจมากนะคะ ภูมิใจมากนะคะที่ออกมางานนี้นะคะ หนูมาเห็นเพื่อนๆมาลำเห็น ครอบครัวมาหาแล้วก็มาชม ลำนะคะ
งานเทศกาลไทยริมชายหาดหรือ Thai Fest by the Beach จัดโดยชาวชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนีย รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐของไทย ที่มุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
เราก็อยากที่จะ ให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาปักธงจัดงานเทศกาลที่เป็น major event เนี่ยในสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คแบบนี้ของเมืองใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเราได้ทำให้คนไทยชุมชนไทยเนี่ยมีความภูมิใจว่าเรามีศักยภาพในการที่จะนำ วัฒนธรรมของเรานะครับ เศรษฐกิจของเราเนี่ยมาโชว์ในงานในสถานที่ที่เป็นสถานที่หลักแบบนี้ครับ
ที่เราจัดมาเนี่ยส่วนใหญ่ได้รับ การตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอาหารไทยและอาหารไทยที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็แจ้งว่าได้มียอดขายเพิ่มขึ้น คนได้รู้จักประเทศไทยเพิ่มขึ้น รู้จักอาหารไทยเพิ่มขึ้น
We have delicious food from our
Thai Fest by the Beach ถือเป็นเทศกาลไทยที่จัดขึ้นในแคลิฟอร์เนียครั้งแรกในรอบ 2 ปี หลังงาน Thai New Year Songkran Festival บนถนนฮอลลีวูดไทยทาวน์ถูกยกเลิกไป 2 ครั้ง โดยงาน Thai New Year Songkran Festival จะกลับมาจัดกันอีกครั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน ค.ศ. 2025 นี้ สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากซานตาโมนิกา รัฐแคลิฟอร์เนีย
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ ผมทรงพจน์และคุณเยี่ยมยุทธขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รัฐครับ
โอ้ได้ยินเสียงได้เห็นภาพ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจไปด้วยนะคะ ถามนิดนึงค่ะ งานสงกรานต์ที่ไม่ได้จัดมา2 ปี แล้วจะกลับมาจัดปีหน้าเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรคะ ที่โควิด-19 ต่อเนื่องมาหรืออย่างไรนะคะ ที่ไม่ได้จัด
ใช่ครับเป็นประเด็นของเรื่องของโควิด -19 นะฮะแล้วก็หยุดไปแล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะจัดกลับมาจัดใหม่แล้วนะฮะก็คงจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มี
ค่ะ
ชาวต่างชาติที่ให้ความสนใจมากมาย เช่นเดิม
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมาก อยากฟังว่าที่จัดแล้วเนี่ยได้ผลอย่างไร ภาพลักษณ์ในสายตาของผู้มาร่วมงานสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าถ้าลงทุนจัดแบบนี้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดแบบนี้มันน่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดผลสำเร็จตามมา
ครับ
ดีใจที่ได้ยินว่ายอดขายอาหารไทยดีขึ้นใช่ไหมคะ ที่เป็นผลที่เรามองเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ แล้วก็ มีเราเคยเห็นการจัดงานลักษณะไทย festival นี่ถือว่าเป็นนโยบายหลักของ กระทรวงการต่างประเทศในตอนนี้เลยนะฮะนี่จะกระตุ้น เรื่องของภาพพจน์ของไทยเรื่องของวัฒนธรรมไทยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นมีการจัดเนี่ยไม่ใช่แค่ในอเมริกานะครับทั่วโลกในยุโรปหลายๆเมืองใหญ่ก็มีการจัดกันถือว่าเป็น สิ่งที่กำลังพยายามที่จะผลักดันเลยนะฮะเรื่องของไทย festival
ครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีที่เวอร์จิเนียก็มีการจัดเหมือนกันก็มีทั้งการนำอาหารไทยมารวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นอย่างเช่นหมอนขิดหมอนสามเหลี่ยมหรือว่าการนวดรวมถึงผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการไทยก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าและได้รับความสนใจจากคนที่มาร่วมงานเยอะมากด้วยครับผมได้ไปที่นั่นเองก็พบว่าน่าสนใจมากทีเดียวเชียวครับ
ใช่ คุณเยี่ยมยุทธว่าจะขึ้นไปซ้อมมวยกับบัวขาวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กะจะไปเป็นกระสอบทรายให้เขาครับ
<laughs> เป็นกระสอบทรายมีชีวิตที่ต่อยไม่ลง